คุณอาจจะไม่มั่นใจกับรอยยิ้มของคุณว่าจะไม่สวยงามดังใจ เพราะว่าปัญหาฟันซ้อนซึ่งอาจเกิดขึ้นเองตั้งแต่กำเนิด แต่ไม่ต้องกังวลไปนะครับ เพราะว่าปัญหาเหล่านี้สามารถแก้ไขได้ เพราะปัจจุบันการจัดฟันสามารถช่วยให้ฟันเรียงตัวได้สวยงามยิ่งขึ้นครับ รวมถึงปัญหาฟันล่างคร่อมฟันบน ซึ่งเป็นปัญหาส่วนใหญ่ที่คนไทยเจอนะครับ ฟันล่างคร่อมฟันบน หรือที่เราเรียกกันว่าคางยื่น เป็นภาวะที่มีการสบฟันผิดปกติ เกิดขึ้นเมื่อฟันล่างเกยฟันบนออกมานะครับ สำหรับวันนี้เราจะมาดูตัวอย่างของเคสที่มีปัญหาการสบฟัน โดยฟันล่างยื่นออกมามากกว่าฟันบนนะครับ ตามมาดูพร้อมๆกันเลยครับ สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Brush My Teeth ทุกคนนะครับ วันนี้เราจะมาดูเคสที่มีปัญหาการสบฟันแบบผิดปกตินะครับ ซึ่งก็คือฟันล่างคร่อมฟันบนนั่นเองครับ สาเหตุหลักของฟันล่างคร่อมฟันบน ก็คือการที่ขากรรไกรล่างของคุณไม่ได้อยู่ในแนวที่ถูกต้องนะครับ ซึ่งปกติแล้วการเกิดลักษณะแบบนี้นะครับ จะเกิดมาตั้งแต่แรกเกิด ภาวะคางยื่นอาจมีสาเหตุมาจากปัญหาอื่นๆ เช่น การที่มีร่างกายที่ใหญ่โตผิดปกติ หรือว่าสภาพร่างกายโตไม่สมส่วนนั่นเองนะครับ ปัญหาที่เกี่ยวเนื่องจากภาวะฟันล่างคร่อมฟันบน เกิดขึ้นกับความกว้างของช่องว่างระหว่างฟันล่างกับฟันบน ซึ่งมีช่องว่างมาก ทำให้เกิดปัญหาต่างๆ ดังนี้นะครับ เช่น การรับประทานอาหารที่ลำบาก การพูดลำบาก เกิดความเจ็บปวดเรื้อรังที่ขากรรไกรหรือว่าข้อต่อ รวมถึงมีอาการปวดศีรษะและปวดหูอื้อเรื้อรังนะครับ และที่น่ากลัวที่สุดก็คือ ภาวะหยุดหายใจชั่วคราวขณะหลับ การนอนกรน และมีการหายใจลำบากในตอนกลางคืนนั่นเองครับ วิธีการรักษาภาวะฟันล่างคร่อมฟันบนมีหลายวิธีด้วยกันนะครับ โดยจะมีตั้งแต่การผ่าตัดศัลยกรรมขากรรไกรไปจนถึงการสวมใส่อุปกรณ์จัดฟัน หากการรักษาด้วยวิธีการเหล่านี้ทำตั้งแต่สมัยยังเล็กนะครับ ก็จะสามารถช่วยแก้ปัญหาได้อย่างมาก ซึ่งนั่นก็หมายความว่าการที่เข้ามาพบทันตแพทย์ตั้งแต่ยังเล็ก ก็จะสามารถช่วยกำจัดปัญหาใหญ่หลวงที่อาจจะเกิดขึ้นตามมาตอนโตขึ้นก็ได้นะครับ ซึ่งทันตแพทย์ก็จะช่วยแก้ปัญหาเหล่านี้ให้นะครับ โดยอุปกรณ์ที่ช่วยรักษาฟันล่างคร่อมฟันบนในเด็กก็จะมีอยู่สองประเภทด้วยกันนะครับ ซึ่งก็คืออย่างแรกก็คืออุปกรณ์ขยายขากรรไกรบนนะครับ ซึ่งจะช่วยขยายขากรรไกรบนให้โตออกมาเป็นปกตินะครับ ส่วนอีกอุปกรณ์อย่างหนึ่งที่เราใช้กันจะเรียกว่าหน้ากากดึงกลับ หรือว่า headgear นั่นเองครับ จะเป็นอุปกรณ์จัดฟันที่ครอบไปบนศีรษะของเด็ก แล้วก็ดึงขากรรไกรล่างกลับไปยังตำแหน่งที่ถูกต้องนั่นเอง สำหรับการจัดฟันก็จะสามารถทำได้ในคนที่ฟันแท้ขึ้นครบมาแล้วนะครับ สำหรับในคนไข้รายนี้นะครับ หมอก็ตัดสินใจใช้วิธีการจัดฟัน เนื่องจากคนไข้มีฟันแท้ขึ้นครบแล้วนะครับ หลังจากเราแก้ไขปัญหาการสบฟันคร่อมได้แล้ว หมอก็จะ จัดเรียงฟันให้อยู่ในลักษณะที่ตรงตามตำแหน่งและให้คนไข้สามารถเคี้ยวแล้วก็พูดได้ตามปกตินะครับ ในท้ายคลิปนี้ก็ต้องขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ดูคลิปจนจบนะครับ หากเพื่อนๆต้องการรับข้อมูลข่าวสารก็อย่าลืมฝากกดติดตามและกด Subscribe กันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ